โอฮโยโกไซมัส สวัสดีเป็นตอนเช้าที่ wakkanai นะฮะกำลังจะเดินทางไปยังโอตารุ เช้าวันนี้อากาศดีมากนะฮะ แดดดีมากๆเลย ที่นี่นะฮะตีห้า <laughs> แดดเปรี้ยงแล้วฮะเมืองเงียบสงบดีนะฮะ คนที่อยากจะมาชิล พักผ่อนหย่อนใจที่นี่ก็ แนะนำนะ แต่อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าเมืองใหญ่เนาะ เรื่องขี้ไม่ใช่แค่ตักน้ำราดขันแล้วก็จบ หรือว่าแค่สายฉีดแบบบ้านเรานะฮะ ที่นี่มันมีความละเอียดมากกว่านั้นนะฮะ นี่ครับ มีเสียง มีวอลลุ่มให้ด้วยนะฮะ ความแรงของน้ำ everything นะครับ อืม อะไรบ้างวะเนี่ย คิดว่าควรจะกดปุ่มไหนดี กดปุ่มไหน อันนี้สำหรับคน ตดนะครับ อยากตดกดตรงนี้ อยากกดตดตรงนี้นะฮะ อันนี้ เอ่อ ล้างก้นนะฮะ อันนี้ทิชชู่นะครับ มีสองอัน สามอันเลยฮะ สี่อันเลยครับ สแปร์ไว้ เพียบเลย ใช้เสร็จนะฮะ ทิ้งในนี้ได้เลย กรุณา เอาทิชชู่ทิ้งที่นี่นะ เราจะไม่มีขยะให้ด้วยนะครับ เห็นไหม ทิ้งได้เลยนะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่วันที่สี่นะครับ ในเมืองโอตารุ เมืองเล็กๆแห่งนี้นะฮะ เมืองนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเมืองหนึ่งที่มีความโรแมนติกนะฮะ เป็นเมืองท่าในอดีตที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนนะฮะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือขึ้นชื่อในเรื่องของ ขนมหวานที่อร่อยมากนะฮะ หลายอย่างเลย เมืองแห่งขนมเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็อาหารทะเลสดๆ สุดยอดอะที่เนี่ยเขาบอก ซูชิอร่อย มากนะฮะ เคยมาที่นี่แล้วนะฮะเมื่อเกือบสี่ปีที่แล้ว ตอนนั้นมาก็หิมะเต็มไปหมดเลย พื้นที่นี่แบบเต็มไปหมด หิมะตก โอ้ยโรแมนติกตอนนั้น บ้าหิมะมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาและหิมะตกใส่ตัวนะฮะ ซึ่งมีความประทับใจมากเลย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปยังโฮสเทลนะฮะ หลังจากนอนโรงแรมมาแล้วสองคืน แบบส่วนตัววันนี้ต้องนอนแบบยาจกแล้วนะฮะ ยังไม่ได้คำนวณเงินเลยนะวันนี้ตั้งใจจะนับเงินจริงๆแล้วว่าจริงๆแล้วมันเหลือเท่าไหร่นะฮะจะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ยต่อ Wi-Fi ไม่ได้ แล้วก็เดาอีกแล้ว <laughs> ใช้ความจำอย่างเดียวเลย คือเปิดดูพื้นเข้าไงไม่ได้ปริ้นไม่ได้ปริ้นเอกสารแผนที่มา แล้วก็ดูจากแผนที่ Google แล้วก็โอเค save ภาพไปฉะนั้นก็จำเอาว่า เดินไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ทางทางนี้อะไรอย่างเงี้ยจะมาพักโอตารุสองคืนนะฮะโอ้ยน่ากินโคตรเลยดูดิ แค่ป้ายนะ เบอร์ดูป้ายดิ ของแต่ของแบบราคา สามพันห้าร้อย เยนอย่างนี้ ข้าวจานหนึ่ง สองพัน เยนอย่างนี้ สองพัน เยนก็ตีละหกร้อยบาทนะฮะ สามพัน เยนนี่ก็พันอัพนะ โอ้ย รู้เลยมาโอตารุอย่าพลาดเรื่องอาหารทะเลเด็ดขาด แต่รู้เลยว่ากูไม่ได้แหลกแน่นอน กินมาม่าต่อไปนะฮะ ป่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหาที่พักก่อนตอนนี้ ป่ะ โอ้ย ขึ้นเขาโคตรสูงอะ่ะ อันนี้แยกที่สอง อยู่แยกที่ห้า แล้วดูดิ สูงโคตรเลย หนึ่งเอ้ยสองแล้ว สามแม่งโคตรชันเลยโอ้ยจะหงายเงือกอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย โคตรชันน่ะ บ้านเขาอยู่บนเขากันนะ ดูดิ ชันชิบหายเลย สองอ่ะ โอ้ย ชันมากอ่ะ มากกว่าสี่ร้อยโอ้คนแก่เขาอยู่กันยังไงวะเนี่ย โอ้ย ชันมาก โอ้ย กลัวถลายลื่นลงไปมากเลย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ดูอย่างนี้ดูไม่ค่อยชันนะจริงๆโคตรชันเลยอะดูดิ ดูทางที่เดินมา ดู ชันที่เหี้ย ชันมาก ทุกท่านครับ ต้องบอกเลยว่า มันสูงมาก และตอนนี้มาตามแผนที่นะฮะ แคปหน้าจอเอาแล้วก็เดินหาเอา แบบเมนนวลนะฮะ ซึ่งมาอยู่ในถิ่นทุรกันดารมาก แล้วรู้ว่าจะมาผิดวะ อันนี้ใช่หรือไม่ฮะ ไอเนี่ย หลังเล็กๆเนี่ย โอตารุโฮสเทลไหมอ่ะเกสเฮาส์กูว่าไม่ใช่แน่นอนกูมาถูกแล้วเว้ย นี่แหละบ้านนอกมากนะครับ กูว่านี่แหละ นี่แหละกูมาถูก หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ มาถูก มันบอกว่าเกสเฮาส์อ่ะน่าจะใช่อ่ะเพราะว่าจำในภาพได้ว่ามันหลังเล็กๆอย่างนี้แหละ อยู่สองคืนมึง กูเพชรขึ้นมาหาเมื่อกี้นี่แทบจะเป็นลมนะเดินขึ้นทั้งสองสามวันเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะ เช็คอินได้ตอนสี่โมงเย็นนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าให้ เก็บกระเป๋าอยู่ด้านหน้า กรุณา bring valuable only แปลว่าอะไรแปลให้หน่อยดิ ไม่มีเน็ตหรอ อะไรวะแล้วอยู่นี้จะมี Wi-Fi ให้ใช้ปะวะ เงียบกริบเลยแม่ง เข้ามาแล้ว นะฮะ อ๋อวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะฮะสองพันสิบเก้า แล้วก็เพิ่งติดตามข่าวมาว่าวันนี้เนี่ยทางรัฐบาลของญี่ปุ่นเนี่ยมีการประกาศ เปลี่ยนรัชกาลรัชสมัยใหม่นะฮะ จากจักรพรรดิองค์เดิมนะฮะในยุคเฮเซ เปลี่ยนเป็น เอ่อเขาเรียกว่าไงพระราชกุมารของพระองค์เอง นะฮะแต่ว่าในเรื่องของชื่อปีนั้น อันนี้ทางรัฐบาลเขากำลัง หาชื่ออยู่นะก็ต้องหาชื่อแบบละเมียดละไมหน่อย โอ้ยโอ้ย นะก็เรียกได้ว่ามาญี่ปุ่นนี่อยู่ๆก็ถูกเปลี่ยนรัชสมัยไปเลยเป็นคนสองรัชกาล เป็นคนสองรัชสมัยเลยนะทั้งของไทยแล้วก็ของญี่ปุ่นนะของไทยเราก็รัชกาลรเก้านะฮะมาถึงรสิบ แล้วก็ มาญี่ปุ่น ก็เปลี่ยนรัชกาลใหม่เหมือนกันนะฮะในช่วงชีวิตของเรานี่ก็อยู่ในยุคประวัติศาสตร์ทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย ก็ก็ได้อยู่ในช่วงประวัติศาสตร์ของชีวิต ที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะ เป็นคนที่ชอบหลงทางบ่อยเว้ยแต่แม่งเสือกหาโรงแรมเจอเว้ย <laughs> ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะเว้ยแต่รู้สึกว่าเออ ความสามารถของมนุษย์นี่แม่ง ทำได้ไงวะอะไรเงี้ยแบบ มันเอาตัวรอดได้อะมันได้ใช้สัญชาตญาณเว้ย การมาเที่ยวแบบนี้ไม่ใช่คนเดียวนะมันปลุกความ สัญชาตญาณที่เราแบบมันหลับไหลไปแล้วให้มันตื่นขึ้นมา สัญชาตญาณพวกการเอาตัวรอดการเอาชีวิตรอดหาวิถีทางที่จะ ไม่จนมุมนะฮะ เออ อันนี้เป็นร้านหรือเปล่าไม่รู้แต่สวยดี สวยดี ฮะ เดี๋ยวจะซักผ้าเพราะไม่มีผ้าใส่แล้วตอนเนี้ย รอเขาซักผ้าอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะเดี๋ยวจะรื้อซักซักครบให้หมดทุกชุดเพราะว่า หมดโควต้าแล้วไม่มีชุดใส่แล้วนะ เออ ให้ดูเตียง จักหน่อย มีไฟให้นะตรงนี้ แห่งเดียว เปิดไงวะ เนี่ย ประมาณนี้ครับ แคบๆนะนอนสองคืน แทบจะติดหัวอยู่แล้ว เหี้ยกินอะไรวะเนี่ยไม่ได้ซื้ออาหารมากินเลยนี่หว่า งั้นเดี๋ยวลงไปซื้อข้าวเดี๋ยวเรากลับมาซักผ้า แล้วก็ เอออ่ะ ตั้งหลักก่อนแป๊บแป๊บเป็นห้องน้ำเล็กๆนะแต่เป็นห้องน้ำที่วิว ถ้าเกิดมอง ไปเนี่ยก็จะเห็นวิวดีมาก วิวดี วิวใช้ได้เลย โฮสเทลเล็กๆน่ารักดี